เจริญพรพี่ตรง
นมัสการหลวงพ่อค่ะ
ครับ วันนี้เรามาสวดมนต์พระสูตรกันเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะคณมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เจริญพร ชื่อว่าราหุลสูตรเนาะเจริญพร
ราหุลสูตรที่11พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า เธอย่อมไม่ดูหมิ่นบัณฑิต เพราะการอยู่ร่วมกันเนืองๆแลหรือ การทรงคบเพลิงเพื่อมนุษย์ทั้งหลาย เธอนอบน้อมแล้วแลหรือ พระราหุลกราบทูลว่า ข้าพระองค์ย่อมไม่ดูหมิ่นบัณฑิต เพราะการอยู่ร่วมกันเนืองๆ การทรงคบเพลิงเพื่อมนุษย์ทั้งหลาย ข้าพระองค์นอบน้อมแล้วเป็นนิจ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เธอละกามคุณห้ามีรูปเป็นที่รัก เป็นที่รื่นรมใจ ออกบวชด้วยศรัทธาแล้ว จงกระทำที่สุดทุกข์เถิด เธอจงคบกัลยาณมิตร จงเสพที่นอนที่นั่งอันสงัดเงียบ ปราศจากเสียงกึกก้อง จงรู้จักประมาณในโภชนะ เธออย่าได้กระทำความอยากในวัตถุที่เกิดตัณหาเหล่านี้ คือจีวร บิณฑบาต ที่นอนที่นั่งและปัจจัย เธออย่ากลับมาสู่โลกนี้อีก จงเป็นผู้สำรวมในปาติโมกข์และในอินทรีย์ห้า จงมีสติไปแล้วในกาย จงเป็นผู้มากไปด้วยความเบื่อหน่าย จงเว้นสุภนิมิต อันก่อให้เกิดความกำหนัด จงอบรมจิตใจ จงอบรมจิตให้มีอารมณ์เป็นหนึ่ง ให้ตั้งมั่นดีแล้ว ในอสุภภาวนา จงอบรมวิปัสสนา จงละมานานุสัย แต่นั้นเธอจะเป็นผู้สงบ เพราะ การละมานะเที่ยวไป ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคตรัสสอน ท่านพระราหุล ด้วยพระคาถาเหล่านี้เนืองๆด้วยประการฉะนี้แลจบราหุลสูตรที่11
เจริญพรพระสูตรนี้ก็ แม้จะตรัสสอนพระราหุลเนาะเราก็สามารถนำมาสอนใจเราได้เหมือนกันเนาะ ก็คือพระองค์สอนว่า ไม่ควรดูหมิ่น ไม่ควรดูหมิ่นคือไม่ได้มองข้ามอ่ะไม่ได้ดูถูกอย่างเงี้ย บัณฑิตคือคนดีๆทั้งหลายนะเพราะการอยู่ร่วมคือได้อยู่กันนานๆแล้ว มันก็จะไม่ฟังกันและกันไม่เคารพกันและกันเนาะมันซีแล้วอ่ะสนิทสนมแล้วอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบ มองกันแบบ ธรรมดาอะไรเงี้ยการให้เกียรติก็จะหายไปเนาะ นั่นก็ กล่าวอย่างนั้น การส่งคบเพลิง เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายเธอนอบน้อม แล้วหรือนะการ คบเพลิงนี้อาจจะเป็นการให้แสงสว่างแก่เพื่อนมนุษย์เนาะ การทำสิ่งที่ดีงามสิ่งนี้เป็นกุศลแก่มนุษย์ทั้งหลายเนาะ ทำอยู่หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือ พระองค์ไม่ดูหมิ่นบัณฑิตนะเพราะการอยู่เนืองๆการทรงคบเพลิงเพื่อเพื่อนมนุษย์ พระองค์ก็ทำเนืองๆนะ ก็คือเป็นแสงสว่างให้กับเพื่อนมนุษย์ นี่นอกจากนั้นพระองค์ก็บอก พึงขวนขวายที่จะละกามคุณนะความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสอันที่น่าพึงพอใจนะ ก็ ควรจะอยู่ในที่นั่ง นอกจากคบเพื่อนดีแล้วเนี่ย ควรจะอยู่ในที่นั่งที่นอนอันสงบนะปราศจากเสียงเพื่อจะได้แบบเจริญ จิตภาวนานะรู้จักประมาณคือฐานให้พอดีนะ อย่าขวนขวายอย่าแบบ อยากในวัตถุสิ่งของต่างๆในที่นี้ก็บอก เมื่อเป็นพระแล้วความต้องการต่างๆก็น้อยลงมีจีวร บิณฑบาตที่นั่งที่นอนและปัจจัยนี้หมายถึงยานะปัจจยเภสัช ครับก็ปัจจัยสี่นะ ก็คือปัจจัยตรงนี้ก็คือยานั่นเองนะ อย่ากลับมาสู่โลกนี้อีกหมายถึงว่า ให้ละกิเลสจนหลุดพ้นนะไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกนะครับ ให้สำรวมในปาฏิโมกข์ในอินทรีย์ปาฏิโมกข์คือศีลของพระนะอินทรีย์ก็คือตาหูจมูกลิ้นกาย ห้าอย่าง คือไม่ยินดียินร้ายด้วยสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินเป็นต้น นะครับเป็นผู้มากด้วยความเบื่อหน่ายจงเว้นสุภานิมิตอันก่อให้เกิดความกำหนัดก็คือ ระวังใจไปยึดติดกับ ของสวยๆงามอ่ะไปดูแต่เพ่งเล็งแต่ไอ้สวยงามภาพที่สวย เสียงที่ไพเราะอย่างนี้เป็นต้นสุภานิมิต นะครับ อบรมจิตให้เป็นหนึ่งหมายถึงเข้าฌานได้นะจิตสงบจนระดับฌานแล้วก็ให้ตั้งอยู่ในอสุภะภาวนาบ่อยๆก็นึกถึงสภาพความไม่สวยไม่งามของสิ่งต่างๆนะ อบรมวิปัสสนาคือเจริญวิปัสสนาเพื่อละอะไรความถือตนถือตัว มานานุสัย ความสำคัญตัวว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นคำสอนที่องค์ตรัสสอนพระราหุลก็สามารถจะนำมาเตือนใจเราหรือว่านำมาฝึกฝนตัวเองได้เจอก่อน พี่โตมีคำถามหรือจะพูดเพิ่มเติมไหมเอ่ย
ทำไมเหมือนกับว่าท่านตรัสสอนพระราหุล ไม่กี่อย่าง เพราะว่าบอกว่า เนี่ยคาถาเหล่านี้ ท่านตรัสสอนพระราหุลด้วยคาถาเหล่านี้เรื่อง
ก็คือท่านก็จะพูดเรื่องนี้ ในแง่นี้จริงๆมีพระสูตรอื่นๆที่พระองค์ตรัสอยู่แต่ว่าในส่วนเนี้ยก็จะเห็นได้ว่า ถ้าแม้พระองค์จะพูดแค่เนี้ยแต่มันคลุมการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาหมดเลยนะพี่ มันครอบคลุมเรื่องการฝึกจิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องศีลเนาะ
อืม
จะเห็นได้ว่าเนี่ยศีลปาฏิโมกข์สังวรศีลคือศีลตัวเนี้ย อินทรีย์นะก็คือไม่ยินร้าย แล้วนอกจากนั้นพูดถึงอะไรฮะ สมาธิด้วย ทำใจเป็นหนึ่ง พูดถึงวิปัสสนาด้วย คือคลุมทั้งหมดในการปฏิบัติธรรมในทางพุทธศาสนาเลยนะ รวมถึงอินทรีย์สังวรศีลด้วยนะอินทรีย์สังวรศีล ปัจจยสันนิศีลนะโทษ ก็คือศีลของพระมีแค่5อย่างเอ้ย4อย่างโทษนะ4อย่าง ก็คือ ปาฏิโมกข์สังวรศีลก็คือสำรวมในศีลในพระปาฏิโมกข์อินทรีย์สังวรศีลสำรวมในอินทรีย์ แล้วก็นะครับ ปัจจยสันนิธิศีล ก็ มี พิจารณาในการใช้สอย ปัจจัยทั้งสี่นะครับ เป็นต้น นี่ก็เป็น คำสอนที่ครอบคลุมข้อวัดปฏิบัติทั้งหลายทั้งปวงเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นเนี่ยตั้งแต่ละกามคุณตั้งคือเริ่ม การจะเป็นคนดีได้อย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นเนาะก็คือแบบ พุทธเจ้าตรัสสอนว่ามันเริ่มจากการ พบบัณฑิต เมื่อคบบัณฑิตก็ได้ฟังคำสอนที่ดี เมื่อฟังแล้ว คือต้องเข้าไปฟังกันนะฟังแล้วก็แบบเกิดความศรัทธาใช่ไหมเกิดศรัทธาก็ ก่อให้เกิดความดีงามทำความดีประการต่างๆเรื่อยไปจนกระทั่งบรรลุธรรมพี่ เพราะนั้นองค์ก็พูดตั้งแต่ต้นจนจบตั้งกระบวนการของ การฝึกหัดในพุทธศาสนาเลย นะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้ ไม่ดูหมิ่นบัณฑิตก็คือรู้จักฟังท่านอะ ไม่มองข้ามท่าน คบหาสมาคมกับบัณฑิต เจริญพร ประมาณนั้นครับ
ค่ะ
เดี๋ยวได้ปฏิบัติธรรมกันเนาะ ที่ส่วนกุศลนะ อิทังโน ปุญญภาคัง สัพพะสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลายที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเทอญ เจริญพรพี่ตง